สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายทุเรียนอายุ 60 กว่าวันนะครับ ถึง 70 วันนะครับ บางต้นก็ 65 นะครับ ประมาณ 65 บางต้นก็ 70 นะครับ ระยะนี้นะครับ ทางใต้ตอนนี้ก็ สภาพอากาศ ร้อนแรงนะครับ มี ความชื้น ก็อยู่ระดับที่ 55 ขึ้นถึง 65 แต่ปัญหาก็คือนี่ครับท้องฟ้าเนี่ยนะครับครึ้มๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าฝนเนี่ย แทบไม่ตกเลยนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์มาแล้ว ตอนนี้ก็ระยะนี้เริ่มที่จะเบ่งพูเนาะเบ่งพูนี้สิ่งที่ ขาดไม่ได้นะครับก็คือ ปุ๋ยและก็น้ำนะครับ ปุ๋ยและก็น้ำระยะนี้นี่ผมให้ดูเลย นี่ประมาณ 2 กิโลน่าจะได้นะครับ ก็ระยะนี้ ก่อนนี้เราก็หว่าน 15-0-0 ผสมเสมอไปวันที่ 5 เนาะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 10 15 เนี่ย จะตามด้วยสูตรเสมออีก 2 รอบนะครับ ก่อนตัด ที่เหลือก็ ยาแมลงแล้วก็ พวกปัจจัยเสริม พ่นที่ลูกโดยตรงนะครับ น้ำตอนนี้ก็เข้าน้ำเดี๋ยวมาดูว่าเข้าน้ำเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราเข้าน้ำอยู่ที่ 1 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยว ก่อนนี้ผมให้มา 1 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อกันเลย 3 วัน เมื่อวานหยุดวันนี้ก็เข้าต่อเนาะเดี๋ยวจะเข้าต่ออีก วันละ 1 ชั่วโมง 3 วันนะครับ อาจจะหยุดวันหนึ่ง อันนี้ เราให้น้ำตามพื้น สภาพพื้นดินเนาะ มันเป็นร่วนบนทรายนะครับ มันก็ซึมเร็วซึมเร็ว ก็ ลักษณะการให้น้ำก็แตกต่างกันนะครับ มาคุยถึงภาพรวมทางใต้นะครับ ทางใต้ ตอนนี้ก็อยู่ระยะนี้แหละ เบ่งพูเนาะ เบ่งพู ก็ใครจะใช้สูตรปุ๋ย อะไรก็ได้นะครับ ไม่ตามอันนี้เราไม่ตีกันนะ มันมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ก็ ระยะนี้ เบ่งพูน้ำแล้วก็ปุ๋ยต้องการปริมาณที่ค่อนข้างที่จะ ให้ balance กันนะครับ น้ำก็เยอะปุ๋ยก็ต้องเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ผมก็ใส่ นี่แหละ เต็มพุ่มนะครับ เต็มพุ่ม ปุ๋ยเนาะเต็มพุ่ม เปิดน้ำก็ปกตินะครับ น้ำก็เกือบเต็มพุ่ม พวกนี้ เรามี2หัวหัวละ200 ลิตรนะครับ ก็ มีแต่เรื่องน้ำกับปุ๋ยเนาะ ที่เหลือก็ดูแลตามปกติตามหน้างานเลยแต่ละส่วนนะครับ ก็การจัดการไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ไปดูรุ่นแรกเขานี่รุ่นแรกเขา อันนี้น่าจะประมาณ75 70 วันขึ้นแหละเนี่ย75 วัน นะครับ75ถึง80แล้วอันนี้บานก่อนเนาะต้นนี้มี2รุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นน้องเนี่ย ก็จะโดนทิ้งเยอะนะครับ รุ่นน้องจะโดนทิ้งเยอะต้นนี้น่าจะประมาณไม่ถึง40ไม่ถึง40 อันนี้ก็ พาไปดูนะครับพาไปดูนี่ผมเปิดน้ำโซนนี้อยู่ นี่ลูก ก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเปียก อันนี้ก็ภาพรวมเนาะภาพรวม เดี๋ยวมาดูต้นที่ มีลูกเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับนี่ อันนี้กี่ลูกเนี่ยผมให้ดูเลยนี่มันบานนะครับมันบานวันที่3เดือน4 67นะครับ3เดือน4 67ที่สวนเนี่ยเราบานตั้งแต่วันที่1เนาะ แต่ว่าผมอ่ะมากะมา เขียนวันที่3เดือน4เดือนเมษา บาน1ถึง10เนี่ยให้เรานับ3 4 5เนี่ยเป็น วันที่1ได้นะครับวันที่1ได้ก็จะไปนับวันที่5ก็ได้เป็นวันที่1นะครับ โอเคแล้วมาดูภาพรวมต้นนี้17ลูก ผมไม่แน่ใจว่าจะเหลือถึงหรือเปล่าเพราะว่า ลูกไหนไม่ไปต่อเราก็สอยนะครับ นี่ออกกลมๆนี่ปีแรกนะปีแรกต้นกลับมาสมบูรณ์ชะงักอยู่หลายปี นี่ครับ เหลือ3 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17ครบอยู่นะครับ17ลูก เดี๋ยวจะมีบางลูกที่ไม่ไปก็สอยทิ้งเนาะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมอันนั้นก็เครื่องผมเนาะ นี่ครับ นี่แหละ อันนี้ก็หนามน่าจะเป็นลูก ข้างบนตกใส่ นี่ก็เบ่ง นี่ก็ไปแล้วแป้วแล้วนะครับตกไซส์ไปแล้วลูกหนึ่ง ช่างมันกิ่งนี้3ลูก นี่ครับอยู่ประมาณนี้ นี่ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ลูก53นะครับนี้พ่อเขียนไว้53ลูก แต่ว่าไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าผมต้องสอยทิ้ง ประมาณ 4-5 ลูกนะครับลูกไม่ไหนไม่ไปต่อเราก็ สอยดูกำลังต้น นี่ ครับอันนี้ยังไม่ได้โยงเนาะ นี่กิ่งเริ่มห้อยแล้ว ต้นนี้ต่อสู้กับวิกฤตใบอ่อนอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ ไม่ได้ร่วงเนาะไม่ได้ร่วงใบอ่อนผมก็จัดการอย่างที่บอก โพสต์ก่อนๆเนี่ยครับนี่ ใบเริ่มเข้าสี เริ่มสังเคราะห์แสงพอเริ่มสังเคราะห์แสงได้เนี่ย ลูกก็จะหยุดร่วง ความเสี่ยงก็เริ่มลดน้อยลงนะครับ นี่อยู่ระยะนี้ ต้นนี้ก็ไม่กี่ลูกหรอกนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ทำสารเขาเนี่ย15 ลูกเห็นไหม นี่ครับ ก็ประมาณ100น่าจะประมาณ130ต้นได้นะครับที่ติดผลทั้งหมดเนาะ ผมลงสารไปประมาณ150เนาะเกือบถึงหรือ150เนี่ยจำไม่ได้แล้วไม่ได้นับ นะครับที่เหลือก็เป็นต้นซ่อม ลูกก็ยังไม่ได้นับนะแต่คิดว่าน่าจะแตะ 5,000 ลูกนะครับน่าจะแตะ 5,000 ลูกอยู่ เดี๋ยวก็ ต้องนับนะครับต้องนับ วันที่25เดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับคิดว่าเนาะ25สิ้นเดือนนี้ก็ เกือบ90วันนะครับ25นี้น่าจะ80วันแต่80วันเนาะส่วนใหญ่ นี่ต้นสาวนี่นะครับลูก ออกจะกลมๆหน่อยต้นนี้ นี่ไม้ก็ยังไม่เอามากั้นนะ นี่ แขนงก็แย่งอาหาร มีกี่ลูกมีไม่กี่ลูกนะครับต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูต้นสาว นี่ต้นสาวที่ผมเคยถ่ายเนาะ แบบโตเร็วนะครับเพราะว่าลูกเขาไม่ได้เยอะด้วย กิ่งเริ่มห้อยแล้ว นี่ ต้นนี้ก็ติดอยู่ประมาณ 6-7 ลูก น่าจะถึงนะ10 ลูกนะครับ เหลือถึงหรือเปล่า4 5 6 7 8 9 10โอ้10 ลูกพอดีนี่ครับ10 ลูก ทุเรียนสาวเนาะนี่ นี่นะครับอยู่ที่ปุ๋ยแล้วก็น้ำเนาะจะเป็นโบจะเป็นเคเนี่ย เรากำหนดได้หมดนะครับ ฝั่งนี้มันเปิดน้ำอยู่ผมไม่เดินดีกว่า นี่ก็รุ่นแรก ต้นนี้ไม่กี่ลูก ต้นเนี้ยใบมันน้อยพอใบมันน้อยเนี่ยผมไม่ได้ทำสารนะครับให้ออกธรรมชาติ คือปล่อยเขา นี่ ต้นนี้ก็น่าจะเยอะอยู่ น่าจะ30มี ร่วงบ้างก่อนหน้านี้นะครับลูกบิดลูกเบี้ยวเนี่ยก็จะร่วงปกติ นี่มาดูต้นสาวนี่ต้นสาว ต้นสาวก็ติด balance กับต้นเนาะ พ่อไว้กี่ลูก7 ลูกอันนี้น่าจะนับผิด1 4 7 8 ลูกนะครับ8 ลูก เนี่ยออกทรงยาวมาแล้ว ลูกนี้ไม่ไปเดี๋ยวต้องมาสอย ทิ้ง นะครับ ลูกนี้ไม่ไปมาสอยทิ้ง นี่มาดู ต้นนี้รุ่นน้อง นะครับรุ่นน้องนี่ อันนี้น่าจะประมาณ ต้นสิงหาเนาะตัดได้ หรือจะประมาณกลางๆสิงหา นะครับรุ่นนี้ ต้องเลยวันที่10 สิงหา จึงจะตัดได้รุ่นนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้นับหรอกนะผมจำว่ามันบานประมาณนี้รุ่นพี่มันตัดปกก่อนนี้อันนี้ก็ต้อง หลังๆไป ต้นนี้ยังไม่ได้นับนะคิดว่าน่าจะประมาณ70 ถึง 80 ลูกนะครับติดปลายกิ่งค่อนข้างเยอะเดี๋ยวต้องโยงเนาะไม่ค่อยชอบเลยครับตูอยู่ปลายกิ่งแต่ลูกมันสวย แต่ก็ต้องโยง ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูต้นอื่นๆบ้างนะครับ ต้นไหนที่เบ่งพูดีหน่อยก็ลูกไป2กิโลแตะ2กิโลกว่าก็มี นี่ เห็นไหม สวยๆเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นรุ่นพี่บานก้อนรุ่นเนี้ย อาจจะบานก่อนข้างหน้านี้ นี้หลุดหนอนลูกหนึ่ง นะครับนี่ มีหลุดหนอนก็มีกิ่งล่าง ปกติผมจะแต่งทิ้งตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว ต้นนี้ก็ใบอ่อนเนาะเหลือน่าจะเหลือสัก30ลูกได้นะครับ มีทิ้งบ้างนะครับทิ้งบ้าง โหตอนนั้นมาแก้บิดเบี้ยวหมดเลยตูด ประมาณ 4-5 ลูกตูดบิดเบี้ยว แย่งอาหารกับใบอ่อน นี่ติดอยู่ประมาณน่าจะ30น่าจะได้นะครับ ก็ ลุ้นว่าจะถึง40หรือเปล่านะครับแต่น่าจะไม่ถึงแล้วผมว่าน่าจะ30แต่30เนี่ยใบอ่อนเพิ่งแก่ระยะ เลยเพสลาแล้วเข้าแก่แล้วนะครับสังเคราะห์แสงได้แล้วรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยร่วงละ แต่ตอนนี้ก็โดยรวมนะยังไม่ได้นับทั้งสวนนะครับแค่เขียนป้ายติดไว้ นี่ก็พวงมณี พวงมณีนี่ อันนี้รอยแคลเซียมเนาะนี่ พอขาวเนี่ยไม่ใช่ยาแมลงเนาะเป็นแคลเซียมนะครับผมพ่น อันนี้มัน ต้นนี้มันก้นถังแล้วนี่ ยาแมลงเนี่ยจะใช้แบบแต่ละรอบเนี่ยน้อยมากนะครับผมไม่ค่อยจะ พ่นเยอะเท่าไหร่ถ้าไม่เจอแบบเพี้ยพวกเนี้ยจะไม่ค่อยพ่นนี่ พวงมณีนี่ อันนี้ทดลองเนาะ ทดลองไว้ว่ามันจะโตหรือเปล่ากิ่งนี้ เดี๋ยวลูกไหนไม่ไปก็ เอาทิ้งนะครับ โหติดน่าจะ30-40ได้ครับพวงมณี เดี๋ยวถ่ายให้ชมเนาะมาอัปเดตไม่เคยถ่ายนานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะวิธีการจัดการดูแล ทางใต้ก็บวกไปในคลิปนี้เลย นี่ลูก นี่ครับ แสงไม่ค่อยจะมีเนาะมันจะมืดๆหน่อยนะครับวันนี้ครึ้มๆนี่ต้นนี้ นี่ก็น่าจะ30เกือบ ต้นเล็กต้นน้อย นี่ก็ต้นสาวเพิ่งออก วิกฤตมีใบอ่อนเนาะอันนี้ทิ้งไปแล้ว2ลูก อันนี้ติดอยู่10กว่าลูกนี่ครับ1ก่อนนี้10กว่าลูกเหลือ4 5 6ประมาณ6ลูกนะครับติดอยู่ โอเค ต้นนี้ก็ไม่ได้ตำสาร นะครับ ใบเพิ่งจะมาสมบูรณ์ตอนที่ ใบ ใหม่ชุดใหม่เนี่ยขึ้นมา เราก็เลยไว้ลูกดู นี่ อาจจะไม่ไปบางลูก อ๋อนี้ร่วงมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูลูกที่ร่วงด้วยนะครับสาเหตุแล้วก็วิเคราะห์กัน นี่ รุ่นนี้ ก็60วันขึ้นแล้วนะครับ นี่ผมให้ดูลูกที่ร่วงเนาะ นี่ นะครับ1ลูกไม่สมบูรณ์แล้วก็ในกิ่งมีจำนวนลูกเยอะ มี 3-4 ลูกนะครับ มันก็ร่วง แย่งอาหารเนี่ยไม่ทันเพื่อน นี่ครับลูกที่ร่วง จะลูกแบบเนี้ยลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับเจ้าของสวนเนี่ย เมื่ออยู่ในกิ่งที่ลูกรุ่นพี่เขามีความสมบูรณ์กว่าหรือห่างรุ่นกันสัก5วัน10วันเนี่ย ลูกแบบนี้นะครับมันก็ จะทิ้งนะครับจะทิ้งเนี่ย เห็นไหมไม่ได้เป็นหนามแดงเลยมันเขียวปกติแต่เขาอยู่ในกิ่งที่มีรุ่นน้องเยอะ มีรุ่นพี่เยอะรุ่นน้องแบบลูก2ลูก ลูกนี้ก็มีโอกาสนะครับลูกนี้ก็มีโอกาส เห็นไหม ผมดูรู้เลยนะครับว่ามันบิดเบี้ยวผิดปกตินี่ แค่ไปแตะที่ขั้วเห็นไหมนี่ครับ อันนี้รุ่นพี่เขา2ลูก ถ้าแนะนำเนาะก็คือเราสอยออกก่อนหน้านี้ได้นะครับเพื่อที่อาหารเนี่ย จะ balance กับลูกอื่น ไม่โดนแย่งไม่โดนแบ่งไป นี่เห็นไหมที่ร่วง นี่ผมยังไม่กล้าเดินเข้าเลยรุ่นนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ถ่ายพอเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวมาดูสาลิกาที่พ่อค้าบอกไม่รู้หลอกขายต้นหรือเปล่านี่ ลูกยังไม่เบ่งเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเบ่งไหม นี่ ออกทรงยาวเฟี้ยวมาเลย นะครับ เดี๋ยวมาวัดดวง ถ้าไม่ใช่สาลิกาหรือเป็นพันธุ์อื่นๆอะไรเนี่ยก็เตรียมตัวนะครับผมตัดทิ้งก็เดี๋ยวต่อหมอนทอง โหดนะครับโหด อันนี้กิ่งล่าง เมื่อวานมีลูก2ลูกนะครับนี่ร่วงเรียบร้อยนะครับกิ่งล่างๆนี่จะเอาไม่ค่อยอยู่ นี่68ลูก แต่บางต้น นี่ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่แหละก็เท่าๆกับสวนอื่นเนาะผมดูแล้วมีพี่ๆเขาส่ง ภาพมาเมื่อวานใน เพจนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนักต้นไหนที่แบบมีลูกน้อยๆนี่ครับมีลูกน้อยๆเขาก็โตเร็วโตไปกว่าต้นอื่น ง่ายๆนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไม้มากั้นนะ ไม่รู้ว่ากี่ลูก นี่52ลูก อาจจะเหลือ45ก็เป็นไปได้ร่วง แต่รอย ยังไม่มีร่วงนะครับ ต้นนี้ยังไม่ร่วง ต้นนี้เหมือนน้ำจะเกิน หนามก็จะ โตๆหน่อย20 กว่าน่าจะถึง30โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ่าย ภาพรวมแล้วก็วิธีการ ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยหลังจากนี้จนถึงอายุ90วันเนาะ เนี่ยระยะเบ่งพูใครมีน้ำเท่าไหร่ก็ใส่เต็มที่ นะครับ พอแตะอายุ70วันเมื่อไหร่เนี่ยจำไว้มันเหลือเวลาอีก20วันเนาะเต็มที่เลยนะครับอัดน้ำปุ๋ย ใครมีเท่าไหร่ใส่หมด นะครับ แต่ปุ๋ยตัวท้ายสูงๆอ่ะอย่าโยกแบบอย่าใส่เยอะๆพูแตก นี่ ต้นนี้น่าจะ65นะครับ65ลูก โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ